สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่ 271 อาทิตยารอไดอาน่าด้วยความกระวนกระวายมาซีซาจึงถามว่าทั้งหมดนี้มันคืออะไรถึงได้กระวนกระวายนักละอาดีเขาก็บอกให้มาซีซาเรียกเขาว่าอาทิตยาอย่าได้เรียกอาดีและให้ระลึกไว้เสมอว่าไดอาน่าเป็นคนที่คลั่งไคล้อินเดียมากมาซีซาก็ตอบไปว่าไม่ต้องกังวลเธอจะแสดงความรักต่อไดอาน่าประหนึ่งเป็นแม่แท้ๆของเธอเลยทีเดียวเมื่อกริ่งประตูดังขึ้นมาซีซาก็เดินไปเปิดประตูด้วยความเคยชินอุมาจะก้มลงไปแตะเท้ามาซีซาเพื่อแสดงความเคารพแต่แล้วก็นึกได้ว่าเขาปลอมตัวมาจึงแกล้งเป็นปัดรองเท้าแทนมาซีซาถามเขาว่าเขาคือใครอุมาตอบแล้วพูดถึงเครือญาติต่อจนมาซีซาไม่อยากจะฟังจึงได้เชิญเข้ามาในบ้านกนกเดินเข้ามาอาทิตยาทำอารตีให้กับเธอแต่การสวดนั้นเขาขอให้ตัวเองมั่งคั่งเพราะว่าไดอาน่าคือไพ่ตายของเขาจากนั้นก็แนะนำเธอให้รู้จักกับมาซีซาปายันไปซื้อผักที่ตลาดได้ยินพวกผู้หญิงคุยกันว่าหลานสะใภ้บาบูปรับตัวได้ดีปายันก็ยิ้มดีใจนึกว่าพูดถึงเธอแต่ก็ได้คำตอบว่าพวกเขาพูดถึงสรัตเมื่อก่อนวัดเป็นคนที่ขี้เกียจและกนกก็ได้เปลี่ยนแปลงเขาจนกลายเป็นคนที่บ้างานปายันอิจฉาเมื่อได้ยินและยิ่งอิจฉาเมื่อเห็นทั้งสองแสดงความรักต่อกันและไปส่งขนมด้วยกันมาซีซาก็มองหาพีทว่าจะใช่อุมาหรือไม่กนกถามธุรกิจของมาซีซาว่าทำอะไรเธอก็ตอบว่าเธอเป็นเจ้าของยาที่ใหญ่ที่สุดในโลกชื่อมาทุดาฟามาและยังทำการวิจัยอีกมากมายอุมาจำได้ว่ามาซีซาแนะนำเขาอย่างผิดๆไม่ให้ขายความรู้ของเขามาซีซาอยากพิสูจน์ว่าฮาร์ดพีทใช่อุมาหรือไม่อาทิตยาเสิร์ฟน้ำผลไม้ผสมแอลกอฮอล์กนกบอกเขาว่าเสิร์ฟแอลกอฮอล์ต่อหน้าแม่เขาได้อย่างไรอาทิตยาบอกว่ามันดีต่อสุขภาพอุมาก็ดื่มน้ำผลไม้นั้นมาซีซาแกล้งเรียกชื่ออุมาถึง2 ครั้งแต่อุมาก็ดื่มต่อโดยไม่ได้สนใจเหมือนกับไม่ได้ยินอะไรกนกรู้ว่ามาซีซากำลังทดสอบอุมาอุมาบอกว่าน้ำผลไม้รสชาติดีแต่คนรับใช้ที่นี่มารยาทไม่ดีมาซีซาก็เรียกคนรับใช้หลายครั้งแต่คนรับใช้ก็ไม่มา อุมาเอ่ยจะขอเข้าห้องน้ำอาทิตยาอาสาจะพาไปแต่อุมาบอกว่าเดี๋ยวเขาเดินหาเองกนกรู้ว่าอุมาต้องการหาตัวปารุมีอาทิตยาพากนกไปที่โต๊ะอาหารมาซีซาพยายามจะออกไปแต่กนกบอกว่าเธอต้องการให้มาซีซาป้อนอาหารให้เธอด้วยมือส่วนอุมาก็พยายามหาปารุมีในขณะที่ปารุมีหนีออกจากห้องเมื่อเห็นคนเดินมาเธอจึงวิ่งหนีอาทิตยาไปหาอุมาเพื่อจะพากลับมาที่โต๊ะมาซีซาพยายามจะออกจากโต๊ะแต่กนกก็ขอให้มาซีซาป้อนอาหารให้อีกเพื่อจะเป็นการทวงเวลาสุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่272กนกยังขอให้มาซีซาป้อนอาหารและภาวนาให้อุมารีบกลับมาโดยเร็วอาทิตยาออกตามหาอุมาจนพบถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่อุมาก็บอกว่าเขาหลงทางอาทิตยาพาอุมากลับมาที่โต๊ะกนกโล่งใจสักครู่กนกและอุมาก็ขอตัวกลับอุมาพูดกับกนกว่าแผนการหาตัวปารุมีนั้นล้มเหลวแต่ทั้งสองไม่รู้หรอกว่าปารุมีได้แอบอยู่ในรถของไดอาน่าแล้วมาซีซาก็จับตาสังเกตคนทั้งสองอาทิตยาก็ถามมาซีซาว่ามองหาอะไรมาซีซาบอกว่าเธอสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง อุมากับกนกมาถึงห้องพักที่โรงแรมบอกราณีว่าแผนการนั้นล้มเหลวส่วนปาโรมีโทรศัพท์เข้าหาเครื่องของกับพัสสาและบอกว่ามาซีซาและอาทิตยานั้นเป็นคนเลวทั้งสองจะทำศัลยกรรมให้กับเธอและจะให้อุมาติดคุกตลอดไปเธอต้องการที่จะให้ความยุติธรรมกับอุมากนกที่ถือเครื่องโทรศัพท์ดังกล่าวก็ถามว่าขณะนี้เธออยู่ที่ไหนอุมาและกนกจะตามไปช่วยปาโรมีบอกว่าอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งเธอก็บอกรายละเอียดให้แต่แล้วอาทิตยาก็มาพร้อมกับลูกน้องจะเอาตัวปาโรมีกลับไปอุมาและกนกตามมาสถานที่ปาโรมีบอกแต่ไม่พบกนกเห็นชื่อของอุมาที่วาดอยู่ที่ดอกไม้นั้นอุมาบอกกนกว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องช่วยปาโรมีอาทิตยาบอกมาซีซาว่าจะต้องฆ่าปาโรมีแล้วมาซีซาก็สั่งให้ลูกน้องเอาตัวปาโรมีไปที่ห้อง ขณะนั้นเองอาทิตยาก็ได้รับโทรศัพท์แล้วรีบออกไปด้วยความเครียดอาทิตยามาถึงที่โรงแรมฮาร์ดพีทหรือว่าอุมาที่ปลอมตัวบอกเขาว่าไดอาน่าจะฆ่าตัวตายก่อนที่อุมาจะพาอาทิตยาไปที่ระเบียงกนกยืนอยู่ที่ขอบระเบียงราณีก็เป็นห่วงกลัวอันตรายกนกบอกราณีว่าเธอทำได้ทุกอย่างเพื่ออุมาเมื่ออาทิตยาขึ้นมากนกก็เริ่มแสดงบทบาทเธอบอกว่าเธออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแม่ฮาร์ดพีทก็พูดขึ้นมาว่าเซอร์จอห์นจะยอมให้คนที่ควบคุมจิตใจของไดอาน่าได้แต่งงานกับไดอาน่าอาทิตยาก็ตื่นเต้นกับเงื่อนไขเขาพยายามบอกให้เธอลงมาฮาร์ดพีทบอกว่าอาทิตยาอาจจะตกลงไปได้กนกเดินไปตามขอบถือรูปร้องไห้แต่แล้วก็เกิดลื่นอุมาใจหายแต่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อกนกออกมา สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่ 273 ไดอาน่าก็แสดงบทบาทต่อถือรูปแม่แล้วร้องไห้เดินอยู่บนขอบระเบียงจะฆ่าตัวตายอาทิตยาและอุมาตะโกนห้ามบอกว่าอาทิตยาจะขึ้นไปคุยกับวิญญาณแม่ของเธออาทิตยาก็รับปากอย่างกลัวๆที่โรงพยาบาลมาซิซาบอกปารุมีว่าให้ดูหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้ายเพราะหลังจากทำศัลยกรรมแล้วปารุมีจะไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของอุมาได้บนระเบียงไดอาน่าก็ดึงตัวอาทิตยาขึ้นมาแต่เขาก็กลัวมากฮาร์ดพีทก็นำตัวไดอาน่าลงมาและกระซิบว่าเป็นไปตามแผนกนกทิ้งรูปลงที่พื้นอาทิตยาหยิบขึ้นมาดูถึงกับช็อกเพราะหน้าแม่ของไดอาน่านั้นเป็นรูปเหมือนกับหน้าของปาโรมีอาทิตยาบอกฮาร์ดพีทว่าเขารู้จักคนหน้าเหมือนกับรูปนี้คนหนึ่งเขาจะรีบไปหยุดยั้งการผ่าตัดศัลยกรรมของปาโรมีอาทิตยารีบไปที่โรงพยาบาลมาซีซายืนอยู่หน้าห้องผ่าตัดพูดว่าหน้าของปาโรมีจะถูกเปลี่ยนเป็นหน้าใหม่หมอพาปาโรมีออกมามาซิซาก็ด่าหมอว่าทำไมหน้าปาโรมียังไม่เปลี่ยนหมอก็บอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์ให้หยุดไว้ก่อนอาทิตยาจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มาซีซาฟังมาซีซาก็ตำหนิอาทิตยาว่าเขาโดนไดอาน่าและฮาร์ดพีทหลอกแล้วเธอจะให้เวลาอาทิตยาพิสูจน์1วันและเธอจะผ่าตัดปารุมีในวันพรุ่งนี้ปายันก็บอกวัดว่ามีเวลาเพียงแค่3วันที่จะให้อุมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ไม่เช่นนั้นวิทย์ก็จะตกงานซึ่งเธอจะไม่ให้อภัยวัดที่ช่วยอุมาและกนกวัดพูดว่าอุมาและกนกก็เป็นคนในครอบครัวของปายันเช่นเดียวกันคนส่งนมมาส่งนมให้50 ลิตรและให้พวงมาลัยที่ทำจากดอกมะลิไว้ติดผมแก่สรัตปายันเห็นแล้วก็เกิดความอิจฉา ที่วัดและสรัตประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ปายันคิดว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง เธอจึงได้ทำนมหก สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่ 274 อุมาและกนกหวังว่าอาทิตยาจะนำตัวปาโรมีมาให้พวกเขา อาทิตยาเคาะประตู ราณีแอบดูที่รูกุญแจแล้วบอกทั้งสองว่าอาทิตยามาถึงแล้ว ทั้งสองรีบปลอมตัวเป็นฮาร์ดพีทและไดอาน่า อาทิตยาเดินเข้ามา ฮาร์ดพีทบอกไดอาน่าว่าไม่ต้องร้องไห้ เพราะอาทิตยามีพลังพิเศษ และจะให้เธอได้พบวิญญาณแม่ในวันพรุ่งนี้ อาทิตยาบอกว่าไม่ใช่วันนี้หรอก เพราะแม่ของเขาได้เชิญเซอร์เดวิดมาที่บริษัทยากนกและอุมาก็เครียดขึ้นมา เรื่องเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ได้อย่างไร กนกบอกว่าเซอร์เดวิดพักอยู่ที่โรงแรมนี้ ดังนั้นยังพอมีโอกาส มังกีดอบรมพนักงานโรงแรมเกี่ยวกับการมาของเซอร์เดวิดอย่าให้มีอะไรผิดพลาดได้ จากนั้นเขาก็นั่งพักที่เก้าอี้ข้างสระว่ายน้ำแล้วก็นั่งพิมพ์อีเมลเรื่องตารางการทำงานของเซอร์เดวิดให้กับใครคนหนึ่ง แล้วก็วางโน้ตบุ๊กไว้ ส่วนตัวเขาก็ไปหาเครื่องชาร์จ อุมาโผล่มาจากน้ำ มังกีดเห็นสรีระร่างกายของอุมา เขามีความพึงพอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อุมาเดินเข้ามาหาและเรียกชื่อเขา เขาก็บอกว่าเขาชอบที่อุมานั้นเรียกชื่อเขาแบบนี้ กนกแอบหยิบโน้ตบุ๊กจากด้านหลัง อุมาก็บอกว่าผิวมังกีดสีแทน อุมาอยากจะโทโลชั่นให้ มันกีดยินดีมาก กนกรีบเปลี่ยนตารางของเซอร์เดวิดแล้วเพิ่มการไปเยี่ยมบริษัทยา แล้วก็วางโน้ตบุ๊กไว้ที่เดิม อุมาถือโอกาสออกไปเงียบๆ อาทิตยาบอกมาซิซาว่าเซอร์เดวิดจะมาตามคำเชิญของพวกเราแน่นอน และทรัพย์สินเงินทองจะต้องตามมาแน่ๆ มาซิซาบอกว่าไดอาน่าไม่ใช่ตัวจริง และเซอร์เดวิดก็จะไม่มาด้วย อาทิตยาบอกว่าเดี๋ยวก็มาคอยดูกัน มาซิซาไปหาปาโรมีแล้วบอกปาโรมีว่ามีเวลาอีก1วันสำหรับการทำศัลยกรรม ปาโรมีก็คิดว่าเธอมีเวลาที่จะหนี ดังนั้นจะต้องหนีเวลานี้ วัดอุ่นนมแต่นมก็ข้นแข็งเขาเครียดว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ปายันก็ยิ้มเยาะเพราะว่าเธอใส่มะนาวลงไป จึงทำให้นมเสียวัดคิดว่าเขาจะส่งขนมให้ลูกค้าเขาจะต้องหานมมาเพิ่มอีกสรัตบอกว่าไม่ต้องหานมมาเพิ่มเพราะว่าลูกค้านั้นได้เปลี่ยนออเดอร์เป็นขนมโกวาแทนซึ่งสามารถที่จะเก็บเงินเพิ่มจากลูกค้าได้วัดบอกสรัตว่าเธอเป็นคนฉลาดมากสรัตบอกว่าพวกเขาควรที่จะเปิดสาขาวัดก็บอกว่าคงจะต้องกู้เงินแล้วเปิดสาขาต่างๆปายันก็เกิดความอิจฉา อุมาและกนกนั่งอยู่บนเรือในบรรยากาศแสนจะโรแมนติกอุมาบอกว่าเธอก็ต้องทนหลายๆอย่างเพราะเขาและเราทั้งสองต่างก็เป็นคู่ชีวิตกันและวันนี้ก็หวังว่าเซอร์เดวิดคงจะโทรหาลูกสาวเมื่อไปถึงบริษัทยา สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่ 275 มาซิซาบอกปาโรมีว่าเธอมีเวลาเพียง1วันที่จะผ่าตัดศัลยกรรมและเมื่อหน้าเธอเปลี่ยนก็ไม่สามารถจะช่วยอุมาได้ขณะนั้นอาทิตยาเข้ามาพูดด้วยความตื่นเต้นว่าเขากำลังรอเซอร์เดวิดมาซิซาก็บอกว่าเธอได้จัดเตรียมการต้อนรับไว้แล้วอาทิตยาก็ถามว่ามาซิซาไม่ไปร้านเสริมสวยหรือเธอก็บอกว่าเธอจะต้องโทรเรียกสื่อต่างๆมาบริษัทส่วนปาโรมีนั้นได้โอกาสในการหลบออกไปเงียบๆเธอก็โทรหาถึงอุมาอาทิตยาเดินเข้ามาปาโรมีจึงได้หลบซ่อนตัวอาทิตยาหยิบโทรศัพท์จะพูดแต่ยังไม่ทันพูดมาซีซาก็เรียกตัวไปเสียก่อนปายันจำได้ว่าสรัตและวัดวางแผนจะเก็บเงินเพื่อจะเปิดร้านขนมหลายสาขาเธอจึงได้ขโมยเงินจากตู้ไปสรัตเห็นตู้เปิดจึงปิดไว้โดยไม่รู้ว่าเงินได้ถูกขโมยไปแล้วเซอร์เดวิดมาถึงลงจากเฮลิคอปเตอร์มันกีดก็รายงานเกี่ยวกับตารางเวลาที่เขาจะต้องทำและบอกว่าจะต้องไปที่บริษัทยาเดวิดถามว่าทำไมจะต้องไปมันกีดบอกว่าเป็นงานการกุศลเซอร์เดวิดก็เห็นด้วยขึ้นรถตามไปด้วยรถผู้อารักขาฮาร์ดพีทและไดอาน่าหยุดรถเขาไว้และบอกว่าไดอาน่านั้นเป็นกรรมการผู้จัดการและเป็นคู่หมั้นของอาทิตยามาที่นี่เพื่อจะพาเข้าไปไดอาน่าก็แนะนำฮาร์ดพีทไดอาน่าจะนั่งรถไปกับเซอร์เดวิดด้วย อาทิตยาและมาซีซาก็รอเซอร์เดวิดและไดอาน่ามาถึงเมื่อเดวิดลงจากรถมาซีซาก็ถามถึงไดอาน่าไดอาน่าลงจากรถคันเดียวกันและเดินไปกับเดวิดอาทิตยาก็บอกมาซีซาว่านี่ยังไงไดอาน่ามาซีซาแนะนำอาทิตยากับเดวิดอาทิตยาก้มลงแตะเท้าและกล่าวคำว่าพ่อแฟนเดวิดถามว่าหมายความว่าอย่างไรอุมาก็เลยหลอกเดวิดว่าแปลว่าท่านเดวิดขอให้อาทิตยาเรียกเขาว่าเซอร์เดวิดไดอาน่าก็แตะเท้าเขาเช่นกันและขอให้เขาให้พรเดวิดชวนไดอาน่าเข้าไปข้างในไดอาน่าและฮาร์ดพีทก็โล่งใจหลังงานมาซิซาก็ถ่ายรูปกับเดวิดแล้วบอกว่าขาดภรรยาเข้าไปเดวิดบอกว่าภรรยาอยู่กับเขาตลอดเวลาก่อนจะหยิบรูปจากกระเป๋าเงินออกมาไดอาน่ากังวลใจฮาร์ดพีทบอกอาทิตยาว่าถ้าเขาไม่หยุดการสนทนาระหว่างแม่เขากับเดวิดไดอาน่าอาจจะได้เป็นแค่น้องสาวเขามาซีซาก็อาจจะแต่งงานกับเดวิดก็ได้อาทิตยาก็รีบนำของขวัญให้เดวิดก่อนที่เขาจะเอารูปภรรยาออกมาให้มาซีซาดูไดอาน่าก็แอบโล่งใจเดวิดได้รับโทรศัพท์แล้วจึงกลับอาทิตยาบอกไดอาน่าว่าตอนนี้เดวิดเปิดไฟเขียวเรื่องแต่งงานของเขาแล้วไดอาน่าก็ตอบไปว่าเธอไม่ต้องการแต่งงานกับเขา